Lake Tahoe ทะเลสาบขนาดใหญ่ที่มีน้ำใสที่สุดในโลก วันนี้เราออกเดินทางจากอุทยานแห่งชาติโยเซมิตี้มุ่งหน้าเข้าสู่ Lake Tahoe ทะเลสาบแห่งนี้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งสองรัฐ คือรัฐเนวาดาและรัฐ California นะครับ ที่แห่งนี้เนี่ยมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นพายเรือ ตกปลา เดินป่า หรือแม้กระทั่งเล่นสกีในช่วงฤดูหนาวนะครับ และสิ่งที่ทำให้ที่แห่งนี้มีเอกลักษณ์นั่นก็คือ บ้านพักตากอากาศสุดหรูของเหล่าคนรวย ที่มักจะสร้างบ้านริมทะเลสาบ พร้อมกับวิวสวยๆแห่งนี้ พร้อมแล้วไปชมความสวยงามของ Lake Tahoe กันเลย Let's go!
คนพื้นที่บอกว่าตอนเช้าๆนะครับ จะมีหมีมากินแซลมอน ตอนนี้แซลมอนนับพันตัวอยู่ข้างล่างผมแล้วนะครับ พายคายักไม่ได้แต่ตรงเนี้ยอาจจะพายได้นะครับ ชิวๆง่ายๆนะครับก็ ผู้ร้ายสองตัวนะครับ ไอ้เป็ด มีเหรอ จริงเหรอ สวัสดีครับนี้ก็ตอนเช้านะครับ ผมพักอยู่ที่ Lake Tahoe นะครับ พอดีเมื่อวานกลับมาถึงกันดึกมากเลยมาถึง Lake Tahoe ประมาณเกือบสองทุ่มนะครับ มืดหมดแล้ว ไม่ได้ถ่ายอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ตื่นเช้ามาแล้วตอนนี้ประมาณแปดโมงนะครับ ก็กินข้าวเรียบร้อยมีไอติม Häagen-Dazs นะครับ ซื้อมาที่ตรงเซฟเวย์ข้างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปเที่ยวที่ Lake Tahoe นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงมาดูพร้อมกันนะครับว่า Lake Tahoe ที่นี่จะสวยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ทางจะเป็นยังไงครับ เขาบอกว่าถ้าโชคดีเนี่ยจะได้เห็นแซลมอนวางไข่ด้วยนะครับ ก็เราตั้งใจว่าเราจะไปเที่ยวตามจุดต่างๆ แล้วก็จะพายคายักนะครับ ขับไปครับ ก็ที่เข้ามาที่ Sand Harbor ที่นี่นะครับ ก็ตอนเนี้ยเหมือนว่า Visitor Center แล้วก็พวกร้านต่างๆเนี่ยจะปิดนะครับ ปิดในวันที่ สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เลยนะครับ ปิดนานมากไม่แน่ใจเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ ก็เขาบอกว่าห้ามพายคายัก ห้ามพายแคนู ก็ห้ามทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับ ก็จริงๆตรงเนี้ยมันจะจะเป็นร้านอาหารนะครับ ให้มาปิ้งบาร์บีคิว ให้มาอะไรกันนะครับ เป็นผมว่าน่าเป็นร้านอาหารนะ ขายของขายอะไร ขายเครื่องดื่มอะไรให้มา hang out ชิลๆกัน ตรงนู้นจะเป็นท่าเรือนะครับ ก็เดี๋ยวผมเดินเล่นสักแป๊บหนึ่งชมบรรยากาศ แต่บรรยากาศดีมากเลยนะครับคือเห็นหินข้างล่างอ่ะ ว้าว คิดดูเถอะ เชี่ยโคตรใสเลยว่ะเธอ รถทำความสะอาดอย่างเท่อะดูดิ <laughs> มีคนเก็บขยะนะครับ แล้วก็ทำความสะอาด ตรงห้องน้ำตรงนี้นะครับ ก็เขาจะมีรถของเขาอย่างเท่เลยนะ นี่ครับ ตอนนี้อยู่ในเมือง ไม่ใช่เมืองสิ เขาเรียกว่าอะไร ชุมชนครับในข้างๆ Lake Tahoe นะครับ ก็หลายๆร้านปิดนะครับ ช่วงนี้เป็น low season เนาะเขาบอก ส่วน high season เนี่ยจะเป็นช่วง summer ที่เขาบอก summer เนี่ยเขาจะเปิดทุกวันเลย แล้วช่วงเนี้ยบางร้านก็แบบเปิดครึ่งวัน ผมไปซื้อของตอน สิบเอ็ดโมงใช่ไหมครับ สิบเอ็ดโมงครึ่ง เดินออกมาแล้ว แล้วก็เดินเล่นแถวๆนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็เดินกลับไป ปิด เป็นเมืองที่ slow life ดีนะครับ ผมว่าไม่เช่าคายักก็ปิดนะครับ เมื่อกี้ไปร้านไอศครีมสวยมาก ปิด โรงแรมเราที่เราพักเมื่อวานก็เขาบอกว่าถ้าหลังห้าโมงครึ่งไปไปแล้วเนี่ยจะไม่มีคนอยู่ เขาจะเอากุญแจไว้ในล็อกเกอร์ให้ต้องไปเปิดเอาเอง ก็ชิลดีเนาะบรรยากาศเรียบร้อยครับ ปิดครับผม เปิดไม่ได้ it's closed เนี่ยดูดิ มันเป็นอย่างเงี้ยทุกร้านเลยนะ คือเปิดไฟเปิดอะไรหมดทุกอย่าง เนี่ยดูดิ เปิดไฟเปิดอะไรหมดทุกอย่าง มีร้านจัดโต๊ะจัดอะไรเรียบร้อย ไม่ได้หุบร่มไม่ได้หุบอะไรเลย แต่ปิดครับ เมื่อกี้เจอร้านข้างหลังอยู่ร้านเดียวนะครับ ร้านไอติมก็แบบเนี้ยครับ ก็คือจัดเรียงทุกอย่าง โต๊ะมีไฟเปิดมีอะไรเปิด โต๊ะก็ไม่เก็บ เก้าอี้ก็ไม่เก็บ โต๊ะข้างถนนครับเรียงกันเพื่อให้แบบเหมือนให้นั่งแล้วก็ชมวิวชมบรรยากาศ แต่ปิด <laughs> ก็ตอนแรกนึกว่าวันนี้จะเป็นวันแบบหนักๆเหนื่อยๆนะเธอ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเออ มีร้านที่เปิดผมว่าน่าจะต้องเอาละนะครับ ร้านเดียวนะครับ ครับก็ยังโชคดีนะครับที่มีกาแฟให้กินนะมีร้านกาแฟนี้เปิดแต่ว่าพอเข้าไปถามเขาแล้วนะครับเขาบอกว่าสั่งได้แต่ว่าร้านจะปิดบ่ายโมงนะครับคุณต้องสั่งแล้วก็เหมือนว่าไปกินที่รถหรือว่าไปกินที่ picnic area นะครับเพิ่งยกมา close แปลกดีนะครับเมืองนี้อินดี้ดีครับเมืองนี้สบายสบายชิลๆต้องมาฤดูอื่นก็อาจจะเปิดเยอะกว่านี้โอเคดีนะเราเตรียมของเตรียมอะไรมากินด้วยโอเคครับงั้นเดี๋ยวขอกินกาแฟแล้วเดี๋ยววันนี้พกข้าวมาก็เดี๋ยวจะเอาข้าวไปกินที่ริมริมชายหาดนะครับไปแล้วเดี๋ยวจะไปฝั่งใต้กันไปดูเป็นไงเหมือนกันไปไปดูกันนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราถึง Cave Rock นะครับ ก็บรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะครับ น้ำก็ยังใสเหมือนเดิมนะครับ ก็ Cave Rock คือบริเวณตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวต้อง hiking นิดหน่อยนะครับ ก็มาจอดตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมหาทางเดินขึ้นไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปชมเนาะชมข้างบนนั้น คิดว่าน่าจะไม่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวขอหาทางเดินแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าข้างบนเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรง Cave Rock ไป สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงทาง Cave Rock Trailhead แล้วนะครับกำลังที่จะเดิน trail เพื่อที่จะไปดูวิวมุมสูงของ Lake Tahoe นะครับเนี่ยครับทางก็จะชิวๆง่ายๆนะครับ ก็เขาก็มีทางไว้ให้อย่างดีเลยนะครับ เธอนั่นไงมีคนอยู่ข้างบนด้วย เห็นยัง เหนื่อยปะไม่เหนื่อยแต่ขี้เกียจนะตอนเนี้ยขี้เกียจเดิน แต่ก็เดินมาได้ครึ่งทางแล้วครับ ก็ต้องเดินต่อไป ตรงนั้นเหมือนเหมือนต้องปีนหน่อยๆเนาะอยากแบบมีวาร์ปแล้วก็ปุ้มไปเลยอะสวยว่ะตรงเนี้ยไกลๆนู้นเป็นภูเขา ไม่ใช่ไกลๆนู้นเป็นป่านะครับ แล้วก็ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยเป็นภูเขา แล้วก็ป่าเนี่ยไม่ใช่เห็นแค่ป่านะมีป่านู้นอีกเป็น curve เป็น curve curve ออกมา แล้วต้นสนเห็นชัด หินเห็นชัด โอ้โหเป็น proportion ที่ผมว่าสวยดีนะครับ นี่ครับ ใครอยากได้มุมนี้นะครับ ใครอยากเห็นมุมนี้ของ Lake Tahoe นะครับ California นะครับ ใครที่มาพักตากอากาศชิลๆ ขับรถมาชิลๆ จากซานฟรานไม่ไกลมาก ชาวไทยนะครับที่มาเที่ยวที่ California นะครับ Lake Tahoe ก็เป็นที่พักผ่อนที่ดีนะครับ แล้วก็มีวิวที่สวยนะครับ ก็อย่าลืมครับขึ้นมาเดินด้วยนะครับ Cave Rock Trailhead นะครับ ก็ตรงนี้ก็ได้อีกมุมหนึ่ง ผมเห็นคนมีเงินอยู่แถวนี้เยอะเหมือนกันนะ <laughs> ดูจากบ้านแล้ว ตรงนู้นก็มีบ้านนะครับ บ้านคนรวยนะครับ บ้านพักตากอากาศไม่แน่ใจเป็นบ้านหรือเป็นรีสอร์ทนะครับ ก็จะเห็นวิวทั้งหมดนี้เลย อันนี้เป็นมุมตรงกันข้ามของ Cave Rock นะครับ มุมตรงข้ามจากเมื่อกี้นะครับ เขาบอกว่าตรงเนี้ยจะมีแซลมอนให้ดูนะครับ มันจะเป็นลำธารเล็กๆนะครับ ที่แยกออกมาจากอ่า Lake Tahoe อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เห็นคนเขาจอดรถกันเยอะนะครับ ตรงนี้ หวังว่าจะเจอนะครับ ที่ผมหาข้อมูลมาเขาเขาบอกว่าอ่าแซลมอนเนี่ยจะออกมาช่วงประมาณเหมือน wildlife นะครับก็คือจะออกมาช่วงเช้าตรู่ไม่ก็ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นๆแบบเกือบกลางคืนนี่ครับ ผมว่าตอนเนี้ยเป็นเวลาที่ อ่าพอได้แล้วนะครับ ประมาณห้าโมงครึ่งตอนนี้จริงๆผมว่าถ้าสักหกโมงหกโมงครึ่งเนี่ยอาจจะ อาจจะมืดกว่านี้หน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินไปที่สะพานนะครับ มีเหรอ จริงเหรอ โคตรเยอะ หัวมันเป็นสีส้มนะครับ ตัวมันเป็นสีโทษทีหัวเป็นสีดำนะครับ ตัวเป็นสีส้ม
แดงๆใช่ไหมทวนใช่ไหม
ใช่ ใช่มันทวนน้ำอยู่มันอยู่ทวนมันนิ่งๆนะแต่มันอยู่มันอยู่ทวงน้ำ
มาวางไข่ ช่วงนี้เป็นฤดูวางไข่
ช่วงนี้เป็นฤดูวางไข่ของแซลมอนนะครับ แล้วเราก็เจอน้องจริงๆด้วย
<laughs> ไม่คิดไม่ไม่ expect ว่าจะมาเจอเป็นฝูง
เออ ไม่ได้เจอตัวเดียวนะ เจอเป็นฝูงเลยนะ แซลมอนที่นี่พันธุ์โคคานีนะครับ ที่ Lake Tahoe กำลังมาวางไข่เป็นพันตัวเลยนะ เยอะมาก ว้าวมาก โอ้โห ไม่เคยเจอ แซลมอนเยอะขนาดนี้มาก่อน นะครับ น้องว่ายทวนน้ำนะครับ ดู ดูครับ ดูจากหัวนะครับ น้องว่ายทวนน้ำนะครับ มา ตอนนี้นะครับจะกำลังวางไข่อยู่ ชื่อนี้เลย โคคานีแซลมอนนะครับ นี่ครับ มาวางไข่กันตรงนี้นะครับ เนี่ยเป็นที่วางไข่ของมัน นี่ครับ ผู้ร้ายสองตัวนะครับ ไอ้เป็ด กำลังมาไล่ปลาแซลมอน โอ้ยว่ายหนีหมดแล้ว แถวบ้านเล็กเกลียนครับ สองตัวเกลียนนะครับ โอ้โห ปลาแซลมอนต้องแหวกให้เป็ดสองตัวเดินทางนะครับ แล้วถามว่าเป็ดมันจะไปไหน ไปไหนไม่ได้ครับ เพราะว่าข้างหน้าเป็นทางน้ำไหลนะครับ น่าจะว่ายไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวมันก็จะกลับมาใหม่ มาอีกแล้วสองตัว มาอีกแล้วว่ายมาอีกแล้ว มา มาอีกแล้ว มา มาแซลมอนก็แหวกหนี ไอตัวนั้นหัวสีเขียวเธอสวยเธอ ถ่ายไหมหัวเขียวเป็ด
มันถ่ายไม่ได้
เป็ด เป็ด เป็ดเป็ดเป็ด
อ๋อเป็ดเขียว
เป็ดหัวเขียว เป็ดหัวเขียว ก็วันนี้เราตั้งใจจะมาพายคายักด้วยนะครับ แต่ว่าดูแล้วไม่น่าทันครับ เพราะเรา ใช้เวลากับน้องแซลมอน แล้วก็เส้นทางเทรลที่เราขึ้นเขาไปด้วยนะครับ ก็ คายักน่าจะไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าพอดีเห็นแซลมอนแล้วก็รู้สึกว่า เออ มันว้าวนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับ ไปจากไปด้วยภาพน้องแซลมอนนะครับ บ๊ายบาย อ่าพอดีคนพื้นที่เพิ่มเติมนะครับแซลมอนเมื่อกี้นะครับ พอดีคนพื้นที่เขาบอกว่าถ้าช่วงอื่นหรือว่าปีอื่นเนี่ย น้ำมันจะไม่เยอะขนาดนี้ครับแซลมอนน้ำมันจะไม่มาไหลถึงมาตรงสะพานนะครับแซลมอนจะมาวางไข่ไกลกว่านี้นะครับ แล้วก็ต้องเดินเข้าไปถึงจะเห็นนะครับ แต่นี่โชคดีนะครับ ขับรถมาก็เห็นเลยนะครับ แล้วก็ตอนเช้าๆนะครับ คนพื้นที่บอกว่าตอนเช้าๆนะครับ จะมีหมีมากินแซลมอนนะครับ เช้าตรู่นะครับ ถ้าใครได้ผ่านมา Lake Tahoe บริเวณนี้นะครับ ช่วงเดือนประมาณตุลานะครับ ช่วงที่แซลมอนวางไข่ก็อย่าลืมมาตอนเช้าด้วยนะครับ จะเห็นหมีกินแซลมอน แต่ว่าผมไม่ทันแล้วครับ พอดีต้องเดินทางไปซานฟรานวันนี้แล้วนะครับ ก็ถ้าใครมาหรือว่าใครเคยเห็นที่นี่ครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ สุดท้ายลาไปด้วยต้นไม้ที่เปลี่ยนสีเลยนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดด้วยนะครับ เรายังไปเที่ยวต่ออีกหลายที่นะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บนเรือที่จะไปเกาะอัลคาทราสนะครับ อันนี้คือบอร์ดเวย์นะครับ หรือว่าห้องโถงหลักนะครับ นักโทษเขาจะมาออกกำลังกายตรงนี้นะครับ เล่นเบสบอลนะครับ นูดบีชก็มีนะครับ ผู้หญิงบางคนก็ถอดเสื้อก็มีนะครับ ผู้ชายก็มีก็ เพราะว่าการเข้ามาที่นี่แล้วในการจะกลับไปฝั่งเนี่ยยากมากนะครับ